สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chotika Tarot นะคะ และแล้วก็มาถึงดวงความรักเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้เป็นของคนที่เกิดราศีตุลอยู่ในราศีตุลนะคะ หรือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยนะ สำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนาหรือราศีต่างๆนะคะ ก็สามารถดูได้ตามช่วงเวลาที่ระบุไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็นะคะไม่ต้องเครียดนะ เพราะว่าการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมโดยคนหมู่มากนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่ใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นอย่านำไปเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> หรือนำไปเครียดนำไปวิตกกังวลต่างๆ ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ให้รับชมรับฟังอย่างมีความสุขนะ ถ้าไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะดูไปทำไมเนาะ อืมนะคะ การดูดวงนี้โชว์ดูยังไงนะคะ โชว์ก็จะดูตามสถานะนะคะ โชว์แบ่งสถานะออกเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ได้สมรสนะคะ ก็ยังไม่มีบุตรด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็อยากรู้เนาะ ต่อไปนะคะเป็นของคนที่โสดนะคะ คนโสดก็จะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือคนโสดที่โสดสนิทโสดไม่มีคนคุยเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของคนที่โสดที่มีคนคุยแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะคุยคนเดียว คุยหลายคนหรือคุยยังไงก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าคุณเลือกมาคนหนึ่งที่แบบคุณรู้สึกมากที่สุด หรือว่าคุณอยากรู้เกี่ยวกับตัวเขามากที่สุดนะคะ เพื่อดูในช่วงนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของคนที่แบบมีคู่เหมือนกันนะคะ แต่เป็นคนที่มีคู่แบบแต่งงานแล้วสมรสแล้วนะคะ หรือเราทั้งคู่ตกลงกันแล้วว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากันนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นของคนที่ อยากรู้แต่ไม่อยากถามนะคะ เป็นช่วงที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนชอบทักมาดูดวงส่วนตัวกับโชว์เหลือเกินนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ จะเป็นการดูนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาสบายดีหรือเปล่านะคะต่างๆนะคะ ความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเขานะ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ว่ามีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนดีขึ้นหรือเปล่า เคลียร์ปัญหาไหม หรือต่างคนต่างจบแยกย้ายหรือว่ามี return หรือเปล่านะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมายแอดนะคะ มีเครื่องหมายแอดข้างหน้านะ หกหกสี่ N N N X X นะคะ N สามตัว X สองตัวนะคะ เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆได้นะคะ แล้วก็ชมไม่ได้ดู เรื่องความรักเรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ ดูเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภต่างๆด้วยเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะคะว่าเรื่องที่คุณอยากจะรู้อยากจะถามเนี่ยโชว์ดูให้ได้หรือเปล่าคุณก็สามารถสอบถามเข้ามาในทาง ไลน์ Official ก่อนได้นะคะ อืม แล้วก็ ถ้าใครนะคะสะดวกติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่สามารถติดตามโชว์ได้นะคะก็เป็น Facebook Fanpage นะ Chotika Tarot นะคะ C H O T I K A T A R O T นะคะ Chotika Tarot นะคะพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะคะแล้วก็สามารถติดตามโชว์ได้อีกช่องทางหนึ่งทางช่องทางนั้นเลยนะคะก็มีการอัพคลิปบางส่วนนะคะในจากช่องทาง YouTube เหมือนกันแล้วก็มีการแบบอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ย คลิปเดือนธันวาคมมาครบแล้วนะต่างๆนะคะทางช่องทาง Facebook ด้วยเหมือนกันนะคะก็จะสามารถคลิกลิงก์เข้ามาใน YouTube ด้วยได้นะคะแล้วก็วางแผนระยะยาวไว้ว่าอาจจะทำเป็นดวงรายวันรายปักษ์รายสัปดาห์ต่างๆอย่าลืมกด See First ให้โชว์ด้วยนะคะเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้สมรสยังไม่มีบุตรด้วยกันนะคะช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะคะหรือมีอะไรที่เราจะต้องรู้ต้องทราบบ้างไหมนะคะก่อนที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะคุณได้ไพ่ Five Swords นะคะห้าดาบนะคะห้าดาบก็หมายถึงการยอมแพ้บางสิ่งบางอย่าง give up แล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะก็การไม่สู้ต่อแล้วก็ได้นะคะแปลอย่างนี้ก็ได้ต่อไปนะคะเป็นไพ่ Five Wands นะคะห้าไม้ห้าคทานะคะเป็นการแบบทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหานะคะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะไม่ใช่มือที่สามนะคะอาจจะเป็นคนที่สี่ที่ห้าที่หกที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะต่อไปนะคะเป็นไพ่ Queen of Swords ค่ะราชินีดาบหรือราชินีถือดาบนะคะราชินีหักดาบก็ได้นะคะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการใช้เหตุผลต่างๆนะคะหรือการเด็ดขาดในการตัดสินใจก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะราชินีไม้ราชินีไม้เท้าราชินีคทานะคะ Queen of Wands นะแล้วก็เป็นไพ่ Prince of Swords นะคะเด็กดาบเด็กผู้ชายถือดาบนะคะก็เป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการแบบคุยคุยกันไม่รู้เรื่องการคุยไม่ถูกหูนะคะหรือว่าการติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ The Stars นะคะ The Stars เนี่ยก็หมายถึงไพ่แห่งความฝันแห่งความมุ่งหวังต่างๆนะคะหรือว่าเป็นไพ่แห่งการปลดปล่อย energy ที่ไม่ดีออกจากร่างกายและจิตใจของเราก็ได้นะคะถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะชมมองว่าแบบปัญหาที่เข้ามาเรื่องราวที่มันอาจจะเข้ามาในอนาคตนะคะมัน มันมีปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับคนข้างนอกนะคะคือคุณอาจที่จะเอาปัญหา ของคนข้างนอกกลับเข้ามาทะเลาะกันในบ้านนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นคนที่ยุยุแยงตะแคงรั่วต่างๆคนที่เป่าหูต่างๆนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะทำให้มีปัญหาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งทำให้เกิดการลงโทษทำให้แบบเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็มีปัญหานะคะค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีหรือว่าการถูกเป่าหูต่างๆจากคนข้างนอกนะคะหรือว่าการที่เราแบบเอาเรื่องของคนอื่นไปทะเลาะกันก็ได้นะคะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะก็ระมัดระวังในเรื่องนึงนะคะเกี่ยวกับคนอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องนะคะเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาเราอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันเองแต่ว่ามันมีปัญหามีประเด็นมาจากคนอื่นนะ อ่ะเอาล่ะต่อไปนะคะเป็นของคนที่โสดนะคะเริ่มจากคนที่โสดสนิทโสดไม่มีคนคุยก่อนนะคะช่วงนี้จะมีใครที่จะเข้ามาให้คุณได้คุย ให้คุณได้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างไหมนะคะเข้ามาได้พูดได้คุยกันบ้างไหมนะหรือว่าตัวคุณนะคะถ้าเกิดว่าแอบชอบแอบมองใครอยู่ในช่วงนี้เนี่ยจะเข้าหาเขาตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่ดีหรือเปล่าที่จะเข้าหาเขาตอนนี้นะคะก็เข้าหาใครคนนั้นดีไหมหรือว่าจะรอก่อนดีนะคะช่วงนี้นะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่โสดสนิทค่ะ คุณได้ไพ่ Five Swords นะคะห้าดาบนะห้าดาบก็หมายถึงการยอมแพ้บางสิ่งบางอย่างนะคะหรือการยอมแล้วไม่ทำตามแล้วหรือว่าการพอแล้วก็ได้นะคะต่อไปเป็นไพ่ The Priest นะคะ The Priest เนี่ยก็เป็นไพ่บาทหลวงนะคะหรือไพ่พระนะเกี่ยวข้องกับการทำพิธีรีตองพิธีกรรมต่างๆนะคะหรือว่าเกี่ยวกับการบวชก็ได้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับการที่เป็นแบบศีลธรรมจรรยาต่างๆนะคะการ ทำให้ถูกต้องทำตามคำนองคองธรรมต่างๆนะคันลองคองธรรมทำนองคองธรรม เออคันลองคองธรรมต่างๆก็ได้นะคะต่อไปเป็นไพ่ Nine Pentacles ค่ะเก้าเหรียญนะคะเก้าเหรียญก็หมายถึงแบบเอ่อการที่เราแบบทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะยืนยืนบนลำแข้งตัวเองนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สุขสมหวังแฮปปี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าการโสดแต่มีความสุขก็ได้นะ อืมนะคะแต่เราก็มีความสุขตามสภาพตามสถานะของเรานะคะ แล้วก็เป็นไพ่เอ่อ six เอ่อ six wands นะคะหกไม้หกคทานะคะผู้หญิงคนนี้ได้รับชัยชนะจาก การออกศึกสงครามมานะคะก็ถือธงแดงเข้ามาเลยกลับเข้ามาในเมืองนะคะแล้วก็มีคนรอเขาอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะก็รอชื่นชมกับชัยชนะนะคะต่อไปเป็นไพ่ Princess of Wands เอ่อ Princess of Swords นะคะเด็กดาบนะคะเป็นเด็กผู้หญิงถือดาบนะคะการติดต่อสื่อสารมีปัญหานะคะหรือการพูดคุยไม่ลงหูลงรอยกันนะคะหรือนะคะการเข้าใจอะไรกันผิดนะคะแล้วก็เป็นไพ่ The World ค่ะไพ่สรุปเป็นไพ่ The World ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนะคะการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะถามว่าคนโสดโสดสนิทในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะชมมองว่า บางทีคุณอาจจะลองคุยกับคนคนนั้นดูแล้วหรือคนคนนั้นอาจจะลองคุยกับคุณดูแล้วนะแต่ว่าเขาคุยแล้วเขาเข้าไม่ถึงหรือว่าคุยแล้วมันมันมันไม่ลงล็อกมันไม่คลิกหรือมันอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยทำให้แบบ ไม่ไปต่อไม่ได้ไปต่อนะคะก็หมายถึงแบบอาจจะยอมแพ้พยายามแล้วจนยอมแพ้ก็ได้นะคะก็เลิกเลิกพยายามไปในช่วงนี้นะคะก็การเลิกพยายามในช่วงนี้ไม่ได้หมายถึงการที่แบบจะไม่พยายามต่อแล้วหรือจบไปแล้วไม่พยายามที่จะทำอะไรต่อให้แบบเกิดความสัมพันธ์หรือว่าการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตนะเหมือน เหมือนเป็นการหยุด นะคะหยุดเพื่อดูเชิงหยุดเพื่อที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้มากกว่านี้มากกว่านะคะก็แต่แต่ในช่วงนี้เนี่ยก็ยังจะโสดอยู่นะก็ยังจะดำเนินความโสดความโสดแบบนี้ต่อไปนะคะแต่ว่า ในอนาคตต้องไม่แน่นะคะก็ถ้าเกิดว่าคุณอะ เปิดใจอีกนิดนึงนะคะคือที่ผ่านมามันอาจจะมีคนเข้าหาคุณแล้วแต่คุณไม่ได้เปิดใจสำหรับเขามากพอนะคะ เขาก็เลยแบบพยายามจะเลิกพยายามไปแล้วหรือว่าตัวเราเนี่ยพยายามเข้าหาเขาคนนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันมันพยายามไปแล้วแต่มันพยายามแล้วมันไม่ได้อะไรเราก็เลยถอยออกมานะคะก็เลยเอาเป็นว่า ช่วงนี้นะคะยังยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ ได้รู้สึกดีกระชุ่มกระชวยมากนะแต่เราอะแฮปปี้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วนะคะ ก็ตามนี้ละกันประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะก็เหมือนจะยังไม่ได้ลงรอยลงล็อกอะไรนะคะแต่ก็มีความสุขของตัวเองเนาะ เอาละต่อไปนะคะเป็นของคนโสดเหมือนกันแต่เป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะคุยหลายคนคุยคนเดียวคุยยังไงก็แล้วแต่นะคะเอาเป็นว่าคุณจะรู้สึกกับคนคนนึงมากที่สุด นะหรือคุณจะอยากรู้เกี่ยวกับคนคนนึงมากที่สุดนะคะก็เลือกมาคนหนึ่งว่าช่วงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวคุณกับตัวเขาระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ <coughs> เป็นยังไงบ้างนะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าเนาะ เอาละค่ะได้ไพ่ Temperance นะคะ Temperance ก็หมายถึงการประคับประคองความสัมพันธ์ต่างๆนะคะหรือการประคับประคองให้ความสัมพันธ์ยังอยู่ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Four Chalice ค่ะสีถ้วยนะคะสีถ้วยก็หมายถึงความเบื่อหน่ายความเหนื่อยเหนื่อยหน่ายในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เป็นไพ่ Ace of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญค่ะหนึ่งเหรียญก็หมายถึงการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ King of Wands นะคะราชาไม้ราชาคทาราชาไม้เท้านะคะเป็นคนในที่ทำงานหรือคนในแวดวงเดียวกันได้นะคะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นต่างๆได้นะคะแล้วก็เป็นไพ่ Prince of Swords นะคะเด็กดาบนะคะเด็กผู้ชายถือดาบนะคะการติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างมีปัญหานะคะหรือว่าการพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องการพูดคุยกันแล้วมันมันมันไม่ลงล็อกลงรอยกันหรืออาจจะมีปัญหาอาจจะมีประเด็นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะต่อไปนะเป็นไพ่ Prince of Pentacles นะคะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้ชายถือเหรียญถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสด แต่ว่ามีคนคุยเนี่ย ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชมมองว่ามันออกแนวที่จะต้องประคับประคองความสัมพันธ์กันมากกว่านะ เพราะเหมือนกับว่าบางทีเราคุยกันแล้วมันเบื่อ มันมันไม่รู้จะไปต่อยังไง หรือคุยกันแล้วมันมีปัญหา แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์หยุดชะงักมันไปต่อไม่ได้นะคะ หรือว่าแบบเออบางทีเราคุยคุยกันอยู่ดีๆ แล้วมันแบบเกิดทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันคุยกันต่อได้สานความสัมพันธ์ต่อได้นะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ความพยายามหรือการประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง ความพยายามนิดนึงนะคะ ให้ให้แบบถ้าเกิดว่าตัวเรารู้สึกว่าเราทะเลาะกันทุกครั้งเนี่ยเราให้ให้มองจุดจุดหนึ่งว่าแบบจริงๆแล้วเรามีปัญหามันปัญหาเนี่ยมันมันเกิดมาจากอะไรนะคะเราค่อยๆคลี่ค่อยๆคลายปัญหาคลายประเด็นเนี่ยให้มันแบบเออเป็นเป็นในทิศทางที่มันที่ถูกที่ควรมากกว่านี้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องพยายามเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเนาะสำหรับคนที่โสดแต่แต่มีคนคุยนะคะ เออ นะคะเอ่อรู้สึกว่าการพยายามมันมันเป็นไปได้ด้วยดีด้วยซ้ำนะคะ เอาเป็นว่า บางสิ่งบางอย่างถ้าเราแบบทะเลาะกันนะคะ เราก็อาจจะแบบ ค่อยๆที่จะมีคนใดคนหนึ่งที่แบบเป็นคนที่ยอมหรือเปล่า นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์มันจะต้องมีทั้งคนที่แบบ เย็นคนที่ร้อนนะคะ ก็ สลับกันขึ้นสลับกันลงบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้คุยกันต่อได้เนาะจะได้ไม่มีปัญหากันนะ เอาล่ะต่อไปนะคะเป็นของคนที่มีคู่นะมีคู่แบบ แต่งงานแล้วก็ได้หรือไม่แต่งก็ได้นะคะ จดทะเบียนหรือไม่จดก็ได้นะคะ หรือว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณจะอายุห่างกันเท่าไหร่ เพศสภาพเพศวิถีต่างกันยังไงนะคะชมไม่ได้สนตรงนั้น เอาเป็นว่าคุณมีความรักความรู้สึกดีๆให้ต่อกันนะคะ แล้วก็คุณชัดเจนต่อกันและกันว่าจะอยู่กันในสถานะของสามีภรรยากัน ช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของครอบครัวเรานะมีอะไรที่จะต้องรู้ต้องทราบบ้างไหมนะคะสำหรับคนที่แบบ โสดแต่มีคนคุยนะคะ อืมคุณได้ไพ่ five chalice นะห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยก็หมายถึงแบบเรื่องความเศร้าความเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบสูญสลายหายไปแล้ว หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่แบบสูญเสียไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ หายไปแล้วนะคะ ของก็ได้หรือว่าเป็นคนก็ได้นะคะอืมต่อไปนะคะเป็นไพ่ Four Swords นะคะสี่ดาบนะคะสี่ดาบก็หมายถึง ความเครียดความวิตกกังวลความเหนื่อยหน่ายนะคะการอยากพักผ่อนนะคะ อืม ต่อไปเป็นไพ่ King of Wands นะคะ ราชาไม้ ราชาไม้เท้า ราชาถือคทาก็ได้นะคะ ก็ เป็นไพ่เกี่ยวกับการงานหรือเป็นประเด็นเกี่ยวกับการทำงานต่างๆ หรือการทะเลาะหรือการมีปัญหานะคะ ความร้อนแรงที่เรามีต่อกันและกันก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Death ค่ะ Death ก็หมายถึงแบบไม่ได้หมายถึงมีใครตายนะ แต่เป็นไพ่แห่งความตาย ไพ่แห่งความตายคืออะไรนะคะ ก็เป็นการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ก็ได้ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่ามันโอเคสำหรับตัวเรามากกว่าก็ได้นะคะ Death นะ ต่อไปเป็นไพ่ Princess of Swords นะคะ เป็นเด็กดาบนะคะ เด็กผู้หญิงถือดาบนะ ก็หมายถึงการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยบางสิ่งบางอย่างมีปัญหาก็ได้นะคะ และไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ Nine Chalice นะคะเก้าถ้วยนะคะ ถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แต่งงานแล้ว หรือว่าคนที่มีสามีภรรยาแล้วในช่วงนี้เป็นไงบ้างนะคะ ชมมองว่าเออเหนื่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อย โชไม่รู้แล้วว่ามันมีปัญหาอะไร มีความเศร้าเสียใจอะไร หรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่โศกเศร้า นะคะ แล้วก็เสียใจกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ มันเป็นประเด็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะ ร้อนแรงนะคะ เราอาจจะทะเลาะหรือเราอาจจะมีปัญหากันนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งหรือการมีปัญหาเนี่ยมันอาจจะจบกัน ได้นะคะ ไม่ได้หมายคุณจะจบกันนะ หมายถึงเรื่องที่มันเป็นปัญหาเนี่ยจะจบได้นะคะ โดยที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมที่จะไม่พูด ยอมที่จะ เป็นคนที่จะนิ่งจะเงียบมากกว่านะคะ ทำให้เราแบบสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ แต่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ค่อนข้างที่จะเจ็บนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่แบบเป็นคนยอมอะนะ สุดท้ายแล้วอาจจะมีคนที่ยอมนะคะ มัน มันไม่ได้เคลียร์ค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้ามีโอกาส <coughs> ก็อยากจะให้เคลียร์กันให้จบนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามันจะจบได้อะมันอาจจะไม่ได้เคลียร์ก็ได้ในอนาคตอะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะให้เคลียร์กันให้แบบเป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะสำหรับคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นช่วงที่หลายๆคนรอคอยหลายๆคนแบบ อยากจะ ทราบมากๆนะคะ เพราะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรือนะคะ จบความสัมพันธ์มาสักพักนึงแล้วนะคะ แต่อยากรู้นะคะ แต่ แต่ไม่อยากถามเขาแล้ว ไม่อยากแบบเจ็บปวดทรมานใจตัวเองแล้วนะคะ ไม่อยากให้มันเป็นปัญหาต่อไปแล้วนะคะ เราเองก็มีพ่อมีแม่เนาะ เราไม่อยากให้แบบ ศักดิ์ศรีเราสูญเสียไป นะคะ จากเรื่องประมาณนี้นะคะ ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ก็ นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวกับโชว์ก็สามารถ แอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่เครื่องหมายแอดนะคะ หกหกสี่ เอ็น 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 เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ เพื่อสอบถามในเรื่องของอัตราค่าดูดวงต่างๆนะ แล้วก็ โชไม่ได้ดูแค่เรื่องของความรักเรื่องเดียวนะคะ ยังดูเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภต่างๆเหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ถามถึงการดูดวงนี้โชดูยังไงนะคะ โชก็จะดูแบบนี้ค่ะ ก็จะเปิดไพ่สำหรับตัวเขาก่อน ว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า แฮปปี้ดีไหม นั่นนี่นู่นนะคะ ลืมเราแล้วหรือยังนะ จากนั้นจะเปิดไพ่สำหรับตัวคุณค่ะ ว่า ตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โดยที่เรื่องราวระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะสลับกันได้นะคะอืมจากนั้นนะคะจะเปิดไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหน มีโอกาสจบแบบจบสมบูรณ์ไหม หรือมีโอกาส return ไหม หรือว่า มีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะคะ จากนั้นจะอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียว ฟังนะคะ เปิดไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วโชว์จะอธิบายไพ่ทีหลังทีเดียว จากนั้นนะคะจะเปิดไพ่ Romance Angel Oracle นะคะ เพื่อเป็นไพ่แนะนำสำหรับตัวคุณทีหลังนะ อืม เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวเขาก่อนนะคะ ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า แฮปปี้ดีไหมนะคะ ตัวเขาได้ไพ่ Princess of Pentacles ค่ะ เด็กเหรียญนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงถือเหรียญนะ <coughs> ต่อไปเป็นไพ่ The Tower นะคะ The Tower ก็หมายถึงความรู้สึกพังทลายนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกือบจะดีแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราคาดฝันเรามุ่งหวังกับมันมากๆนะคะ อยู่ดีๆมันก็ล้มสลายหายไป อยู่ดีๆมันก็จบลงโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจนะคะ The Tower นะ ต่อไปเป็นไพ่ Eight Chalice ค่ะ แปดถ้วยนะคะ แปดถ้วยนะคะก็หมายถึงแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันยังตั้งอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ เราอาจจะยังมีให้ต่อเขาอยู่ เขาอาจจะยังมีให้ต่อเราอยู่นะคะ แต่เขาก็ต้องก้าวเดินออกไปนะคะ ตามเหตุผลหรือตามอะไรก็แล้วแต่นะคะ ยังรักอยู่มากๆ แต่ก็ยังต้องก้าวเดินออกไปนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ The Priestess นะคะ เป็นไพ่ของแม่ชีค่ะ แม่ชีก็หมายถึงอารมณ์นะคะ แห่งความเป็นหญิง อารมณ์ emotional นะคะ หรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ Four Chalice ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวคุณ ตัวคุณล่ะ ตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณแฮปปี้ดีไหมนะคะ ตัวคุณสบายดีหรือเปล่านะคะ ตัวคุณได้ไพ่ Ace of Chalice นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยซ้ำนะคะ Ace of Chalice นะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Ace of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles เนี่ย เข้ามาเพื่อ confirm นะคะ ว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเริ่มต้นอยู่เนี่ย ก็เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ และเป็นไพ่ Ten Wands นะคะ สิบไม้ สิบคทานะคะ ความเหนื่อยยากนะคะ ลำบาก ความเหน็ดเหนื่อยก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปเป็นไพ่ The Wheel นะคะ The Wheel ก็หมายถึงไพ่กงล้อนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะ The Wheel นะ ก็เป็นไพ่ justice นะคะ เป็นการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง การใช้เหตุผลในการตัดสินใจก็ได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ จบหรือเปล่า กลับมาหรือเปล่า หรือว่าเคลียร์ปัญหาอะไรกันจบไหมนะคะ เป็นไพ่ Six Pentacles นะคะ หกเหรียญนะ หกเหรียญเนี่ยก็หมายถึง การทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้หรือพยายามอยู่ฝ่ายเดียว โดยอีกที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ให้กลับมานะคะ เป็นไพ่ Two Swords ค่ะ สองดาบนะคะ สองดาบหรือดาบสองคมบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ยังสับสนวุ่นวายใจนะคะ หาคำตอบยังไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียในในอันเดียว หรือว่าในความคิดเดียว หรือในบางสิ่งบางอย่างอันเดียวก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นไพ่ Princess of Chalice ค่ะ เด็กถ้วยนะคะ เด็กผู้หญิงถือถ้วยค่ะ อ่า เด็กถ้วย Hanged Woman นะคะ Hanged Woman ก็หมายถึงความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยล้าจนอยากจะพัก จนอยากจะหยุดแล้วนะคะ และไพ่สรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ เป็นไพ่ The Empress นะคะ เป็นไพ่แห่งความอบอุ่น ไพ่แห่งความเป็นแม่ ไพ่แห่งการแบบหญิงเป็นใหญ่ นารีเป็นใหญ่นะคะ หรือไพ่แบบนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ ถามว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกของตัวเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขาตอนนี้ความรู้สึกเขาอะเหมือนพังนะ ความรู้สึกแบบสูญสลายมาลายหายไปทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังรักอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังรู้สึกดีๆเต็มเปี่ยมอะนะ ยังไงก็ตามนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ไว้ได้นะคะ ทำให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงเบื่อหน่ายนะคะ ทำอะไรไม่ถูกตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะคะ ก็เป็นคนแบบ ที่รู้สึกพังมากๆในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะ แล้วตัวคุณล่ะตัวคุณเป็นยังไงนะคะ โชว์มองว่าตัวคุณน่ะตัวคุณเหมือนจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้ความพยายามอันหนักหนาสาหัสความเหน็ดเหนื่อยมากๆนะคะ หนักมากๆที่จะพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นใดๆก็แล้วแต่นะ แต่คุณก็พยายามนะคะ พยายามและตัดสินใจแล้วว่าจะทำให้มันดีขึ้น และมันจะดีขึ้นในอนาคตได้นะคะ อืม และถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง โชว์มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยในอนาคตนะคะ ก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันแหละ การเคลียร์ปัญหากันแหละ แต่มันไม่ใช่การเคลียร์เพื่อที่จะกลับมาหรืออะไรนะคะ ก็มีคนที่พยายามที่จะแบบพูดคุยเพื่อจบประเด็นปัญหาต่างๆ พูดคุยจนเหนื่อยนะคะ ก็บางทีมันอาจจะเคลียร์กันไม่ได้ด้วยซ้ำ มันมีการเคลียร์เกิดขึ้น แต่มันเคลียร์แบบ มีความมีคนพยายามอยู่คนเดียวอ่ะนะคะ มันก็เคลียร์ไม่จบนะ ก็อาจจะมีการเข้ามาเคลียร์มาแบบสะสางเรื่องราวปัญหาต่างๆ หรือพันธะผูกพันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องลูกหรือในเรื่องของ การเงินอะไรต่างๆก็ได้นะคะ ที่เราแบบมีพันธะต่อกันนะที่มันยังไม่จบนะคะ เออนะแต่ว่าเคลียร์มันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ในในช่วงแรกนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรสำหรับตัวคุณคะ ที่อยากรู้แต่ไม่อยากถามคนนี้นะคะ อยากจะแนะนำให้คุณรอไหม หรือว่า move on เดินหน้าต่อได้แล้วนะคะ ไป พบเจอกับใครที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวเราในอนาคตดีไหมนะคะ อ่ะได้ไพ่ trust นะคะ The situation is calling for you to have faith นะคะ ก็ trust นะ เป็นไพ่ heart to heart conversation honestly discuss your feelings with each other heart to heart conversations นะคะ Honeymoon enjoy the bliss of holiday time together Honeymoon นะคะ อีกสองใบขออีกสองใบ ได้ไพ่ engagement your love life is ascending a higher level of commitment engagement นะคะ และ ไพ่ต่อไปเป็นไพ่ you deserve love you are lovable you deserve love นะคะ มีไพ่ trust heart to heart conversations honeymoon engagement and you deserve love นะคะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ชมมองว่าไพ่เขาบอกว่าขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความรัก เชื่อว่าในโลกนี้มีความรักที่แท้จริงอยู่นะคะ แล้ว ถ้าคุณจะกลับไปคุยกับเขาคนนั้นได้ ก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ใช้เวลาที่เขาจะ เข้าใจตัวเอง เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ต่อจากนี้อาจจะได้แบบมีการเปิดใจคุยกันเต็มที่นะคะ ว่าสิ่งที่ต้องการสิ่งที่มันค้างคาใจอยู่คืออะไร สิ่งที่เราเป็นประเด็นปัญหาอยู่เราเคลียร์กันได้ไหมนั่นนี่นู่นนะคะ ในอนาคตนะ แล้วก็คุณสมควรที่จะได้รับความรัก นะคะ คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลย คุณอาจจะรักเขามากเกินไปด้วยซ้ำคุณทำเพื่อความรักของเรามาโดยตลอดนะคะ คุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับความรัก ฉะนั้นจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเคลียร์ปัญหาเคลียร์ประเด็นอะไรกันได้จบแล้วเนี่ยนะคะ คุณอาจจะได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน ดียิ่งกว่าตอนที่คบกันอยู่ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ ขอให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็กด see first นะคะ ใน Facebook Fanpage Chotika Tarot ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการอัพคลิปต่อๆไปของโชว์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย